คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะสิ่งที่เขาลังเลที่จะเอ่ยปากให้คุณได้รับรู้เป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ เขาน่ะยังรักและปรารถนาดีให้กับคุณอยู่เสมอ ยังคงเฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแต่ที่เขาลังเลที่จะเอ่ยปากให้คุณได้รับรู้ก็คือ แบบ ถ้าเขาไม่น่ารักเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะพูดดีไหมพูดไปแล้วคุณจะเชื่อหรือเปล่าพูดไปแล้วคุณจะหาว่าเขาโกหกหรือเปล่านะคะหรือคุณอาจจะคิดว่าเขาพูดเพื่อต้องการอะไรจากคุณหรือเปล่านะคะ สิ่งที่เขาลังเลที่จะเอ่ยปากให้คุณได้รับรู้ I realize that no one loves me like you do. ในที่สุดฉันก็ได้รู้แล้วว่าไม่มีใครรักและแคร์ใส่ใจฉันเหมือนที่เธอเป็นนะคะ ลังเลที่จะพูดเพราะว่าไม่รู้ว่าพูดไปเนี่ยจะสายเกินไปไหมพูดไปอ่ะคุณจะรับฟังหรือเปล่า หรือคุณคิดว่าเขาโกหกเชื่อไม่ได้นะคะ สิ่งที่เขาลังเลที่จะเอ่ยปากให้คุณได้รับรู้เขาคิดถึงคุณนะคะคุณเป็นเหมือนบ้านที่อบอุ่นแล้วก็เขาอยากอยู่กับคุณอยากตื่นมาเจอคุณอยากอยู่บ้านหลังเดียวกับคุณแล้วก็อยากจะสร้างบ้านหรือสร้างครอบครัวกับคุณด้วยนะที่ลังเลเพราะว่าไม่มั่นใจว่าตัวเองจะทำได้จริงไหมอันนี้อ่านในทุกความสัมพันธ์เนาะถ้าเกิดว่า อาจจะเป็นคนที่ห่างกันไปหันหลังให้กันหรือยังอยู่นะคะแต่อาจจะ มีเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างทางที่อาจจะราบรื่นบ้างไม่ราบรื่นบ้างอะไรก็ตามเนาะนะคะ คือเขามองว่าคุณเป็นบ้านที่อบอุ่นบางคนก็ ไม่ได้เป็นคนที่หันหลังแต่แบบอยากจะสร้างบ้านที่อบอุ่นไปกับคุณแต่ว่าที่ลังเลคือหนึ่งถ้าพูดไปแล้วทำไม่ได้ล่ะเธอจะมองว่าฉันเป็นคนขี้โกหกหรือเปล่าสองถ้าเกิดเป็นคนที่หายกันไปเธอบอกว่ายังคิดถึงเธอยังเป็นบ้านของฉันยังอยากจะกลับมาหาเขาก็แบบคงไม่คิดว่า คุณจะเชื่อเขาอีกแล้วอะนะคะก็เลยไม่รู้ว่าพูดดีไหมก็เลยลังเลเนาะ I never delete our pictures and videos เขาลังเลเพราะว่ากลัวคุณจะไม่เชื่อค่ะนะคะหรือแบบ ไม่จริงหรอกอย่ามาอะไรประมาณเนี้ยพูดไปแล้วแบบหงายเงิบทำไงล่ะก็เลยแบบ ไม่พูดดีกว่าอย่างเงี้ย เขาเหงาค่ะ ในวันที่ไม่มีคุณหรืออีกในหนึ่งถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ เวลาห่างคุณน่ะเหงามากเลยนะ คิดถึงมากเลย อันนี้ยังอยู่ แต่ที่ลังเลแบบว่า คุณอาจจะหาว่าทำมาปากหวานไม่จริงหรอกมั้งอ่ะ อันนี้คือเคสที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์สองถ้าเคสที่ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ แน่นอน ตอนนี้เขาจะพูดอะไรได้อะเขาก็เลยลังเลเขาก็คงคิดว่าคุณน่ะ ไม่มีทางเชื่อเขาหรอกนะคะ I'll be back to love you again ฉันจะกลับมาเพื่อ กลับมาหาเธอเพื่อได้รักเธออีกครั้ง ถ้าห่างกันไปก็แน่นอนแหละเนาะ พูดไป คุณคงไม่ฟังเขาแล้ว หรือถ้ายังอยู่ในความสัมพันธ์ คุณก็อาจจะแบบว่า มาไม้ไหนเนี่ย น่ารักแปลกๆฮะ <laughs> ทำไมเหรอเขาดูไว้ใจไม่ได้เหรอ สิ่งที่เขาลังเลที่จะเอ่ยปากให้คุณได้รับรู้ เขาอยู่กับคุณแล้วแบบเขารู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งอะค่ะ สดใสอีกครั้ง ที่ลังเลคือแบบว่าเขาก็อยากจะมีแบบมาดดีๆนะคะ ที่แบบ เหมาะสมคู่ควรกับคุณที่ไม่ได้แบบเป็นเด็กน้อยอะไรเงี้ยนะคะ แต่จริงๆอะอยู่กับคุณมันมีด้านที่เขารู้สึกสดใสกลับไปเป็นเด็กนะคะ อยากจะอ้อน อยากจะออนซอด้วยนะ แต่กลัวคุณหาว่าเขาไม่เป็นผู้ใหญ่สักทีหรือเปล่า หรือสองนะคะ บางคนอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์กับคุณ ถ้าเกิดว่าเป็นเคสที่ห่างเหินกันไปเนาะ I wish I could heal you the way you heal me. You heal me. คุณอาจจะเป็นคนที่ดูแล support จิตใจเขามาโดยตลอดนะคะเขาก็ลังเลที่แบบว่า เขาหนึ่งพูดแล้วทำไม่ได้สองนะคะ คุณอาจจะมองว่ามาไม้ไหนอยู่ๆมาน่ารักแบบแปลกๆแฮะอะไรอย่างเงี้ย คือเขาอาจจะมีด้านที่เชื่อใจเขายากหรือเปล่านะถ้ายังอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะบางทีมันเลยทำให้เขาไม่มั่นใจที่จะเอ่ยปากขึ้นมานะคะ แต่เขาอยู่กับคุณแล้วเขาอบอุ่นนะนะคะ แล้วก็บอกไว้ก่อนว่าเขาอะกลัวว่าคุณน่ะ จะเย็นชาใส่เขามากๆเลย ที่ลังเลคือไม่อยากให้คุณเห็นด้านที่เปราะบางของเขามากนะมั้งคะ I can't stand with these tough feelings anymore. ฉันทนไม่ไหวแล้ว ไม่รู้ทนไม่ไหวเรื่องอะไร ไม่รู้ลังเลทำไมอาจจะแบบว่า อาจจะแบบคุณอาจจะไม่เชื่อในคำพูดเขาก็ได้ค่ะ มันก็เลยทำให้เขาลังเลอะไรเงี้ยเนาะ พูดไปเธอไม่เชื่อ งั้นฉันจะพูดทำไมล่ะนะคะเขากลัวที่จะสูญเสียคุณค่ะนะคะ ที่ลังเลที่จะเอ่ยปากก็คงแบบว่า ไม่อยากให้คุณเห็นด้านที่เปราะบาง ขี้กลัวอ่อนแอ นะคะ แล้วก็ I'm yours ฉันเป็นของเธอ เขาคิดว่า กลัวคุณจะไม่เชื่อนะคะถ้าเกิดเคสที่ห่างกันไปเนาะก็เลยลังเลที่จะพูดดีไหมนะคะกลัวว่าคุณจะไม่เชื่ออะไรเงี้ยจะพูดตอนนี้เหรอว่าเธอเป็นของฉันมันสายเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือสองยังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะที่ลังเลอาจจะแบบแค่เขินหรือแบบกลัวคุณแซวว่าเอ๊ะมาไหมไหนแปลกๆแฮะอยู่ๆก็มาหวานใส่เนี่ยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ